มีอีกหนึ่งเสียงเรียกร้องไปยังแบงก์ชาตินะครับอยากจะให้ลดดอกเบี้ยเพื่อหวังว่าจะลดต้นทุนของผู้ประกอบการและลดค่าครองชีพให้ประชาชนครับ นายธิติวัฐ อดิศรพันธ์กุลรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีฝ่ายการเมืองเป็นอีกหนึ่งคนครับที่กังวลต่อมาตรการดอกเบี้ยในปัจจุบันเพราะมองว่ามีผลต่อการลงทุนของผู้ประกอบการและประชาชนที่มีภาระผูกพันกับสถาบันการเงินต่างๆรองเลขานายกบอกว่าตั้งแต่ไทยเผชิญกับสถานการณ์โควิดแบงก์ชาติปรับขึ้นดอกเบี้ยแล้วถึง แปด ครั้งจาก ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ กลายเป็น สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ จึงตั้งข้อสังเกตว่ามาตรการดอกเบี้ยนั้นมันเหมาะสมกับสภาวะเศรษฐกิจไทยในปัจจุบันหรือไม่เพราะว่าอัตราเงินเฟ้อก็ลดลงอย่างต่อเนื่องและส่งผลต่อความเชื่อมั่นของผู้บริโภคที่ลดลงด้วยดังนั้นมาตรการทางการเงินที่เอื้อต่อการเสริมสภาพคล่องจึงเป็นอีกปัจจัยที่สำคัญต่อการลดภาระต้นทุนให้กับทั้งผู้ประกอบการและผู้บริโภคครับ